วันนี้ชวนมาทำบุญนะคะ ในงานปิดทองฝังลูกนิมิต ผูกพัทธสีมา ที่วัดไผ่ดำเจริญศุข อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทราอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ
วันนี้ที่วัดไผ่ดำเจริญศุขหมู่ 4 บ้านไผ่ดำ ตำบลศาลาแดง อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทราพระเทพวรสิทธาจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร พระราชภาวนาพิธานเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมด้วยท่านขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราประธานฝ่ายฆราวาสพุทธบริษัท และชาวบ้านอำเภอบางน้ำเปรี้ยว ได้ร่วมพิธีเปิดงานผูกพัทธสีมา ปิดทองฝังลูกนิมิต ณ อุโบสถวัดไผ่ดำเจริญศุข โดยงานจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 20-29 มกราคมศกนี้นะคะ สำหรับประวัติความเป็นมาของวัดไผ่ดำเจริญศุข มีเนื้อที่ประมาณ 9 ไร่ สันนิษฐานว่าสร้างมาก่อนปีพ.ศ. 2440 ก่อนสมัยรัชกาลที่ 5 อุโบสถหลังเก่าทรุดโทรมเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลา คณะสงฆ์วัดไผ่ดำเจริญศุขและคณะกรรมการวัด จึงมีความเห็นพ้องต้องกันว่าให้สร้างอุโบสถหลังใหม่ เริ่มก่อสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2559 สร้างเสร็จเมื่อต้นปีพ.ศ. 2565 ใช้งบประมาณในการก่อสร้างประมาณ 32 ล้านบาท สถาปัตยกรรมแบบไทยประยุกต์มีความสวยงาม เพื่อเป็นศาสนสถานสำหรับพระภิกษุสงฆ์ประกอบสังฆกรรม และพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาค่ะ และหากมีโอกาสมาที่วัดไผ่ดำเจริญศุขแนะนำให้มากราบขอพรหลวงพ่อยิ้ม พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อายุเก่าแก่คู่วัดแห่งนี้ ซึ่งประดิษฐานอยู่ทางระเบียงหน้าอุโบสถหลังเก่า โดยมีพุทธลักษณะเฉพาะ คือพระโอษฐ์มีลักษณะยิ้ม จึงเป็นที่มาของชื่อหลวงพ่อยิ้ม มีความเชื่อกันว่าหลวงพ่อยิ้มมีความศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่เคารพกราบไหว้บูชาขอพรเรื่องต่างๆ เช่น ขอให้หายจากทุกโศกโรคภัย เรื่องการงาน โชคลาภ โดยเฉพาะเรื่องห้ามฝนฟ้าไม่ให้ตก เมื่อเวลามีการจัดงานบุญ ชาวบ้านจะนิยมบนหลวงพ่อยิ้ม ด้วยพวงมาลัย หัวหมู ขนมเปี๊ยะ ผ้าห่มสบาย มะพร้าวอ่อน หรืออย่างใดอย่างหนึ่ง เมื่อสมปรารถนาแล้วก็จะนำสิ่งของที่กล่าวไปแล้วนั้นนำมาถวายบูชาหลวงพ่อยิ้มค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
อุโบสถวัดไผ่ดำเจริญสุขนะครับ